และตอนนี้ดิฉันก็มาอยู่บริเวณที่ชาวบ้านที่นี่กำลังร่วมแรงร่วมใจกันชะลอหรือว่าบรรเทาปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งด้วยวิธีที่ธรรมชาติที่สุดแล้วนะคะ ก็คือการใช้ไม้ไผ่นั้นมากั้นดิฉันอยู่กับคุณสมชายทรัพย์ทิพย์กลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและชายฝั่งตำบลแหลมฟ้าผ่าอีกท่านหนึ่งก็อยู่ในกลุ่มอนุรักษ์เหมือนกันคือคุณสุวรรณบัวพายและก็ยังเป็นกรรมการของหมู่บ้านขุนสมุทรจีนด้วยนะคะคนนี้พี่สมชายคนนี้พี่สุวรรณสวัสดีทั้งสองท่านค่ะเล่าให้ฟังหน่อยก่อนจะมาเป็นอย่างนี้เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่มันออกไปไกลขนาดนู้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เสาไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ข้างหลังหมู่บ้านเสาไฟฟ้านี่จะไฟฟ้าจะเข้าหมู่บ้านประมาณปี
ค่ะ
2523 แต่ว่าอยู่หลังหมู่บ้านหมู่บ้านนี้จะออกนอกจากเสาไฟฟ้าอีกประมาณกิโลฝ่า
ค่ะ ตรงที่เรายืนตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนคือเป็นผืนดินเป็นป่าทึบยื่นออกไปจนถึงแนวเสาไฟฟ้า
ป่าทึบ เลยเสาไฟฟ้าไปอีกครับ
เลยเสาไฟฟ้าไปอีก
เลยเสาไฟฟ้าประมาณกิโลหนึ่ง
ค่ะ แล้วสิ่งที่เราเห็นในวันนี้เนี่ยมันค่อยๆสะสมมานานขนาดไหนแล้วคะ
มันเริ่มพังตั้งแต่ปี 23นั่นนะ
เรื่อง
ปี 2523 มันมาแบบวูบเดียวหรือว่ามันค่อยๆเซาะค่อยๆเซาะมาพี่
ค่อยๆทยอยแบบนี้นะครับเนี่ยวันตอนนี้น้ำแห้งก็ดูมันคลื่นมันเล็กเดี๋ยวถ้าน้ำมันเต็มมันสูงขึ้นมาระดับชายหินนี้แล้วคลื่นมันจะใหญ่มากครับมันก็ตีวันละนิดวันละหน่อยมันก็พัง
ค่ะ
วันวันก็ไปเยอะครับ
ค่ะพี่สุวรรณกับพี่สมชายเนี่ยเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหม
คนที่นี่ผมเป็นคนสมุทรสาครแต่มาอยู่ที่นี่เกือบ20 ปีแล้ว
มาอยู่ที่นี่เกือบ20 ปีมายังทันได้เห็นผืนดินออกไปไกลขนาดนั้น
ก็มาแรกๆแต่งงานก็บ้านก็อยู่ข้างนอกนู่นเลยแต่ตอนนี้อยู่ในแล้ว
ค่ะ
สามหลังแล้ว
ค่ะแล้วแต่พี่สมชายนี่เกิดที่นี่เลย
เกิดที่หมู่8ครับหมู่ใกล้
ค่ะ
แต่ว่าเขาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้อะไร
เคียงครับ แล้วก็อยู่แถวนี้ตลอดครับแต่ก่อนออกทะเลหาปลาหาเคยก็มาขายอยู่ในหมู่บ้านนี่ครับอยู่นี่มาตลอด
ค่ะ ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ย ยังจำภาพได้ไหมคะว่าอยู่กันหนาแน่นขนาดไหนชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้ค่ะสมัยที่มันยังเป็นผืนดินอยู่
โหเยอะมากเลย ชาวบ้านบ้านว่าติดติดติดเต็มไปหมดเรามีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
เหรอคะ
ตลอด
ค่ะ ค่ะ
คนเยอะแล้วตอนนี้มันพังเขาก็เริ่มย้ายไปคนละทิศทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปเยอะย้ายออกไปจากพื้นที่นี่น่าจะเป็นร้อยแล้วครับ
คือไม่ใช่แค่ว่าอพยพร่นเข้ามา แต่คือ
ครับ ธ
ย้ายไปจังหวัดอื่นเลยก็มี
รรมชาติไล่ครับ
คนที่เขาพอจะมีพี่น้องอยู่ทางอื่นหรือลูกหลานเขาได้เรียนสูงๆและทำงานอยู่ข้างในเขาก็จะเอาครอบครัวเขาไปอยู่ข้างในหมดย้ายไปอยู่ข้างในหมดคนที่พอฐานะว่ายากจนหน่อยหรือยังไม่มีทางที่จะไปก็จะอยู่ที่นี่
ค่ะ ก็ร่นเข้ามา
ก็ร่อนเข้ามา
ลนเข้ามาอยู่ที่นี่เพราะที่นี่มันยังมีทรัพยากรให้หากินอีกเยอะ
ค่ะเพราะอาชีพหลักๆก็คือยังทำประมงกันอยู่
แต่เรา ทำประมงเพราะความรู้จะไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่
ค่ะส่วนใหญ่ก็เลยยังอยู่ในพื้นที่ที่ออกไปมีเพียงบางส่วนเท่านั้น
ใช่ ใช่
ทีนี้พอมันเริ่มเซาะๆมาเนี่ยตั้งเป็น20-30 ปีอย่างเงี้ยค่ะ มีการพูดคุยกันในหมู่ชาวบ้านหรือว่าเจ้าของพื้นที่ไหมคะว่าเราจะทำยังไงกัน
เราก็ลองมาหลายรูปแบบนะเรามัน
ตอนนั้นมีกลุ่มของพวกพี่จับกลุ่มกันหรือยัง
ยังครับ
ค่ะ
กลุ่มของเราเพิ่งตั้งได้ประมาณเกือบ2 ปีฝ่า
อ๋อค่ะ ก่อนหน้านั้นคุยกัน ยังไงคะ
ก่อนหน้านั้นก็ทำแบบธรรมชาติคนไหนพอมีทุนมั่งก็จะทิ้งหินอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นนะ คนไหนพอ จวนตัวเข้าก็จะปักเป็นไม้แล้วก็ใส่เอาดินใส่ถุงปุ๋ยอย่างบังเกอร์งั้น
ค่ะ
แล้วก็
อันนั้นคือช่วยดูแลบ้านตัวเองที่
ช่วยดูแลบ้านตัวเองแล้วก็ที่ของตัวเองด้วยบางคน
อ๋อก็ทำได้เท่านั้น
ใช่ใช่
พอประทังไม่ให้มันพังเร็วไง
ค่ะ
ชะลอมันไม่ให้พังเร็วกว่าเดิม
ค่ะ
ถ้าน้ำเต็มเงี้ยคลื่นมันจะใหญ่มันจะพังเร็วมาก
อืม ค่ะ
อันนี้ดูมาเห็นช่วงน้ำแห้งไงก็แลดูคลื่นมันเล็ก
ค่ะ
จะพังกันช่วงน้ำ
จริงๆแล้วน่ากลัวกว่านี้
ครับน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัว
ถ้าคลื่นแรงนี่น่ากลัว
ใช่
ครับ
กว่านี้
น่ากลัวน่ากลัว
คลื่นแรงน่ากลัว
มีการมาเตือนเราไหมคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น จังหวัด ไม่ว่าจะเป็น กรม อะไรก็แล้วแต่ที่เขาดูแล
เตือนเรื่องอะไรครับ
เตือนเรื่องที่บอกว่าเราจะต้องเจอปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งนะเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องมีแผนรองรับอะไรต่างๆมีหน่วยงานอะไรมาเตือนไหมคะ
พอ บ้านขุนสมุทรเนี่ยพอเริ่มได้ออกสื่อออกข่าวบ่อยๆก็จะมีพวกนักวิชาการมีมาหลายหน่วยงานมากมาเยอะมาเราก็ได้รู้ว่าเหตุผลเพราะทะเลทำไมมันไม่งอกทำไมมันพังเพราะเราก็ได้รู้เพราะ
ค่ะ
มันมีหน่วยงานทางราชการหรือไม่ก็พวกนักวิจัยมาบอกเราก็พอได้รู้เรื่องกันมั่ง
จากที่เราไม่ทราบก็เหมือนกับอยู่ดีๆธรรมชาติมาไล่เกิดอะไรขึ้นก็เริ่มมีนักวิชาการมาบอก
ใช่ใช่ ใช่ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่า
อย่าง น้อยรู้ทฤษฎีล่ะใช่ไหมคะ
รู้ทฤษฎีแล้วว่าทำไมทะเลมันไม่งอกสมัยเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่ทะเลมันจะงอกได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าข้างในไม่มีเขื่อนแต่ตอนนี้ข้างในก็ตั้งเขื่อนกันตะกอนก็ตกอยู่ตามเขื่อนเลยไม่ออกสู่เจ้าพระยานะทฤษฎีหนึ่งที่เรารู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มจะรู้มาแล้ว
ค่ะแล้วรู้อะไรอีกหลังจากที่มีนักวิชาการเข้ามารู้อะไรเพิ่มอีกคะที่เป็นประโยชน์กับเรา
ที่เป็นประโยชน์เราก็เริ่มประชาคมก็มองดูอะไรที่มันแข็งแรงกว่าเขาเริ่มพอจะมาช่วยเหลือเราบ้างแล้วทางเพื่อนักวิชาการ
ใช่
ก็วิจัยเพื่ออะไรที่มันแข็งแรงครับเขื่อน
ค่ะ
ก็เอาลงมาปักก็พอจะช่วยพอได้ต้านคลื่นต้านลมได้มั่งครับ
ค่ะก่อนหน้าที่จะเป็นไม้ไผ่แบบนี้เนี่ยมีแนวคิดกี่แบบคะว่าจะชะลอคลื่น จะช่วยลดปัญหาการกัดเซาะเนี่ย เพราะบางที่อาจจะไม่ใช้ไม้ไผ่
มันแล้วแต่พื้นที่ครับอย่างไม้ไผ่เนี่ย เนี่ยพอหลายปีเข้ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
มันก็ผุพังไป
ผุพังแต่ถ้าสมบูรณ์ก็ต้องเป็นปูนแต่ปูนเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุนเยอะ แล้วก็ มันพูดยากอะเพราะว่าแต่ละพื้นที่อะมันจะไม่เหมือนกันดินแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ บางทีเหมือนกับเป็นเขื่อน
อย่าง สมุทรสาครเขาใช้เขื่อนไม้เขาได้ผล
อันนี้มันจะเป็นที่ดินพุครับลงไปจะพุมากทิ้งอะไรมันก็จมอันนี้เป็นของเก่าอ่ะเขามีฐานล่างรองอยู่แล้วมันก็เลยอยู่ต้องใช้เสาอย่างถึงจะปักมันอยู่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เพราะดินมันตรงนี้จะพุมากครับเนี่ยแนวเนี่ยจะเป็นดินพุแถวอื่นๆก็จะเป็นดินทรายมั่งดินเหนียวมั่งจังหวัดอื่นๆ
ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นดินพุ
ค่ะ ก็เลยทำให้ เราก็ต้องคิดรูปแบบที่เหมาะสมกับพื้นที่เราเอง
ต้องคิด ครับ
แล้วไม้ไผ่นี่ดีที่สุดแล้วเหรอคะตอนนี้
ถามว่าดีที่สุดไหม
คิดอะไรอีกคิดอะไรอีกตอนนี้ว่าจะทำยังไงที่
มันแค่พอประทังแหละครับ
มันข้อประทังอะพอมันนานเข้ามันก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ย
มันไม่ดีที่สุด ครับมันก็ผุเนี่ยอยู่ไม่ได้กี่ปีมันก็ผุ
มัน
อายุมันเท่าไหร่5 ปีถึงไหมฮะ
ประมาณ5 ปีเต็มที่อะ
เต็มที่แล้ว
5 ปีก็ต้องลงใหม่5
5
ปีก็ต้องลงใหม่
ไม้ไผ่นี่ถ้าเราจะกันคลื่น การกัดเซาะเราออกไปข้างนอกไม่ได้เพราะข้างนอกเราจะฝังทางประมงพื้นบ้าน
อ๋อ
ประมงชายฝั่งอย่างชาวบ้านที่เนี่ยจะมีอาชีพเก็บหอยแครงกันเดินลงไปถ้าหักเป็นปลายไม้อย่างนี้ก็จะทิ่มขาทิ่มตีนเขา
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะบล็อกป่าตรงไหนมีป่านี้เราขอให้บล็อกป่าไว้ ถ้ายังมีป่ามันก็จะไม่พังถึง
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ใครต่อใครก็หันมาปลูกป่าชายเลนกันอะไรกันเพื่อที่จะด้วยชะลอคลื่นชะลอการกัดเซาะชายฝั่งแล้วก็เสริมด้วยการสร้างเขื่อนเขื่อนก็แล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่พื้นที่
ว่าพื้นดินใต้ทะเลของบ้านไหนมันเป็นยังไง
แล้วแต่พื้น ใช่ใช่ ใช่ใช่
อันนี้เราก็ช่วยแค่นี้ ไม้ไผ่นี่สิ้นเปลืองขนาดไหนคะที่ทำเนี่ยอายุ5 ปี เปลืองไหมคะ
<laughs> สิ้นเปลือง
ขำเลยขำเลย
<laughs> สิ้นเปลืองอะไรครับ
ไม้ไผ่แล้วมันเปลือง
มันเอามาทำแบบ ไอ้นี่มันก็ทีละนิดทีหน่อยมันก็ดีนะครับพอประทังช่วยได้ฝ่า
มันเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยใช้งบเท่าไหร่แนวอย่างเงี้ยนี่แนวยาวเป็นกี่กิโลคะพี่
อันนี้
เออ
ไปถึงนู่นเลยครับไปถึงนู่นเลยครับ
นี่เห็นโค้งไปสุดนู่นเลยนะ
นู่นเลยครับแล้วยังมีต่อไปตรงนู้นอีกครับ
ค่ะ
มี
แล้วทำกันทีนึงนี่ใช้สตังค์เยอะไหม
นี่เป็นงบของอบจ
เป็นงบของอบจ.มาช่วยครับ
อ๋อ ค่ะก็คือชาวบ้านเองก็ไม่ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ควักกระเป๋าอ่ะถูกไหมคะแต่ก็เป็นอบจ.มาช่วยแต่
ครับ ครับ
4-5 ปีก็ต้องมาเปลี่ยนอีกละ สิ้นเปลือง
สิ้นเปลือง
เปลือง
แล้ว ชาวบ้านเองกับกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและชายฝั่งตำบลแหลมฟ้าผ่าเนี่ยค่ะ มีแนวคิดหรือว่าที่ผ่านมาเราพยายามจะทำกิจกรรมอะไรเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหานี้บ้างคะ
ตอนนี้นะ บ้านขุนสมุทรเนี่ยมันดังในเชิงที่ว่าถูกน้ำทะเลกัดก็จะมีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยปลูกป่าตรงนี้เราปลูกป่าได้ประมาณ20 กว่าไร่
20 กว่าไร่
แต่เวลาคลื่นลมมันแรงปุ๊บมันก็จะถอนอีกเพราะเราไม่มีบังเกอร์ที่จะมากองตะกอนให้ป่าอยู่ได้
อะไรนะคะ
บังเกอร์คืออะไรก็ได้
ไม่มีบังเกอร์
คือเขื่อน
ที่มาบังคลื่น
แปลว่าปลูกป่าชายเลนก็อาจจะอายุไม่ยืนยาวเพราะว่าน้ำทะเลก็มาซัดแรงๆไม่มีบังเกอร์ป่าชายเลนก็อยู่ไม่รอด
ไม่ยืนยาว ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าเราปลูกเราไม่ใช่เอาต้นใหญ่ๆมาปลูกเราเอาต้นกล้าหรือไม่ก็ฝักมาทิ่มพอเขาเริ่มสูงได้ประมาณสักหัวเข่าคลื่นใหญ่ๆเขาก็ซัด
ค่ะ
รากก็ถอนหมด
ไปหมด แล้วก็ต้องมาปลูกใหม่กันอยู่อย่างนี้
ถ้าเรามีอะไรบังสักหน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้คลื่นซัดถึง แล้วน้ำตะกอนเข้าไปเป็นดินน้ำเนี่ยเราเปรียบเสมือนนะเนี่ยน้ำเนี่ยข้างนอกเนี่ยเขามีคลื่นเขาจะเป็นน้ำขุ่นพอเข้ามาอยู่ในเขื่อนในที่บังเกอร์
ค่ะ
ตะกอนเขาจะตกเป็นดิน
อ๋อ
น้ำใสๆเขาจะออกไปนั่นแหละคือว่า
ค่ะ ดินก็จะค่อยๆถมขึ้นมาป่าชายเลนก็จะแข็งแรงขึ้น
ใช่ ป่ามันจะเดินได้เอง
โอ้แล้วทำยังไงพี่แล้วอย่างเงี้ยเราก็รู้ปัญหาแล้วทำยังไงแล้วทำยังไง
เรารู้ปัญหาเราได้แต่คิดไงแต่ว่า
อ่ะแล้วอยากจะบอกใครว่าอยากจะให้ใครมาช่วยยังไง
ก็อยากจะบอกพวกผมและผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เรียกร้องกันมาก็หลายสิบปีแล้วก็เรียกร้องมา
<chuckles> อ่ะบอกอีกรอบสิผ่านรายการเราเนี่ย
ก็อยากจะให้ช่วย
ให้พวกหน่วยงานข้าราชการมาช่วย
ค่ะ
ดูแลชาวบ้านเอาเขื่อนมาลงให้ชาวบ้านให้อยู่รอดไม่ต้อ
ไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกนะครับเอาภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ยรู้ดีฝ่า
ง
ค่ะ
ในความคิดของผมนะ
เช่น
อย่างที่ผมคิดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะจะทำยังไงให้ปลูกป่าชายเลนแล้วรอด
ใช่
แข็งแรงขึ้นมาได้ จะทำยังไงที่ลดการ
กัดเซาะครับ
กัดเซาะ การถูกคลื่นซัดแรงๆถ้าเกิดว่า มันเป็นผลสำเร็จ พี่คิดว่าผืนดินตรงนี้จะอยู่ได้อีกสักกี่ปี
มีแบบอย่างให้
มันจะถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราไหมคะ
ถ้าการที่ว่าเราจะปลูกป่านี่นะ เรามีบังเกอร์ปุ๊บ หนึ่งเราต้องมีงบซ่อมแซม สมมติเอานะว่า
ค่ะ
เราเป็นเขื่อนไม้ไผ่
อ่า
การคลื่นแล้วป่ามันขึ้นได้
ค่ะ
เราก็ต้องมีงบซ่อมแซมแต่ละปีแล้วถ้าเป็นเขื่อนหินอย่างนี้เราก็ต้องมีงบซ่อมแซมแต่ละปี
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีงบซ่อมแซมแต่ละปีตรงไหนมันทรุดตรงไหนมันพังเราซ่อมตรงนั้น ผมคิดว่ามันอยู่ได้ยาวเลยแหละ
อืม
แต่ต้องทำจริงนะ
ต้องทำจริงและไม่ขาดตอน
แต่ไม่ขาดตอน
คือบางทีพอมีงบมาตุ้มนึงแล้วหายไปไอ้ซ่อมแซมผุพังมันก็ไปกันทั้งหมดเลยอย่างนั้นใช่ไหมพี่
มัน ครับ มันต้องทำแผนงานแบบว่าระยะสั้นระยะกลางยาวอย่างนี้ครับ
ระยะสั้นกลางยาว อื ม
ในความคิดของผมนะ
ค่ะ
พวกผมก็ชาวบ้านและผู้ใหญ่ก็คิดเหมือนกันหมดแล้วก็บอกสื่อไปทุกช่องเหมือนกันหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เป็น10 ปีแล้ว
ก็ต้องเราก็ต้องเพียรที่จะบอกอย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับครับ
อืม
เพื่อจะอยู่รอดได้มั่งก็ ไม่ได้อยู่รอดแต่พวกผมไม่คิดหนีไปไหนแล้วครับอยู่เงี้ยต่อสู้กันไปยัน ไปข้างครับ ต่อสู้กันไป
ไปกันข้างระหว่างเรากับทะเล
ไปข้างว่า
เราไม่เรา
ระหว่างเรากับธรรมชาตินะ
อะพวกผมเนี่ยคิดนะผมเพราะเมื่อก่อนเนี่ยทะเลมันงอกได้แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่คิดว่าจะเอาแผ่นดินออกไปนอกทะเลแล้วคิดจะให้เขาหยุดอยู่แค่นี้
ให้หยุดอยู่แค่นี้
อืม
ถ้าเขาหยุดอยู่แค่นี้ ทรัพยากรหน้าบ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยยังเหลือเยอะของในน้ำเนี่ย
อืม
เยอะมาก เยอะจนเป็นข่าวเมื่อปลายปีแล้วก็เป็นข่าวมาเยอะ
อืม อืม
ชาวบ้านก็จะหากินแนวเสาไฟฟ้านี่นะครับ
นี่คือส่วนหนึ่งที่ยังคงรักที่นี่แล้วก็ไม่หนีไปไหนเพราะยังมีทรัพยากรให้ทำมาหากินกันอยู่ถูกไหมคะอืม
แค่นี้ก็ ครับ
เห็นแล้วใจหายไหมพี่ตั้งแต่แบบเด็กๆมาจนกระทั่งวันนี้
ก็ใจหายครับเมื่อไหร่จะมีใครมาช่วยหยุดให้สักทีก็ดีเหมือนกันอยู่ไว้อย่างนี้ ก็อยู่ไว้อย่างนี้ ได้หากินไปวันนี้ไปทำอะไรเขาได้ธรรมชาติเขามาทีแต่ช่วงน้ำขึ้นเขามาแรงกว่านี่กว่าที่เห็นนี่หลายเท่า
อืม
ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเขาจะซัดเราเปียกหมด
อืม
ถ้าเราต้องดูระดับน้ำว่าระดับน้ำจะสูงขนาดไหน
ช่วงไหนน้ำแรงที่สุดคะ
ช่วงน้ำเกิด
ช่วงน้ำเต็มเนี่ยเดี๋ยววันที่1เนี่ยก็เริ่มเยอะแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาไม่มีอยู่3วันแล้วเดี๋ยววันที่1เนี่ยจะเยอะแล้วจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยขอบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทะเลฝั่งอันเนี้ยฝั่ง ขุนสมุทรจีนเนี่ยเขาจะน่ารักตอนช่วงหน้าหนาวเขาจะไม่มีคลื่นมีลมทะเลจะนิ่ง
น่ารัก
หน้าหนาวหน้าลอยกระทงเนี่ยจะเงียบ
เขาจะนิ่งสนิทเหมือนน้ำในอ่าง
น่ารักตอนหน้าหนาว
นะ <laughs> ลมจะเงียบ
ที่เหลือ <chuckles> หน้าหนาว2-3 เดือนเอง
2-3 เดือนครับ
นอกนั้นที่เหลือ8-9 เดือนไม่น่ารักเลย
แต่ตรงนี้เราน่ารักแต่ทางใต้เขาไม่น่ารักทางใต้เขาโดนถล่มเพราะ
ค่ะ
เขาอยู่ฝั่งนู้นเขาก็รับ
ลมจะออกไปใต้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ใต้จะมาหาเราตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นคนละหน้ากัน
ค่ะ
ตอนนี้ใต้เขาสงบ
เอาละเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างในนะคะขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากนะคะที่ช่วยสะท้อนปัญหาขอบพระคุณค่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวไปคุยกันต่อข้างในค่ะ
ครับ ครับสวัสดี ครับ ครับ